บ้านร้างริมทะเลสาบ สมหมาย ชายวัย 35 ปีนักเขียนนวนิยาย แก้ว ภรรยาของสมหมายอายุ 32 ปี น้ำใส ลูกสาววัย 7 ขวบของทั้งคู่ ลุงสมชาย ชายชราเจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้าน วิญญาณเด็กหญิง ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้านร้าง สมหมายกำลังประสบปัญหาอาการเขียนหนังสือไม่ออกเขาตัดสินใจพาครอบครัวย้ายออกจากกรุงเทพไปพักที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบแห่งหนึ่งในภาคเหนือ เพื่อหาแรงบันดาลใจในการเขียนนวนิยายเรื่องใหม่บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีแต่ราคาเช่าถูกมากทำให้สมหมายตัดสินใจเช่าทันที วันแรกที่ครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ทุกอย่างดูปกติดีแม้ว่าบ้านจะดูเก่าและทรุดโทรมแต่บรรยากาศโดยรอบก็สงบและสวยงามสมหมายรู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่ดีในการหาแรงบันดาลใจ คืนแรกขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับน้ำใสตื่นขึ้นมากลางดึกและบอกแม่ว่าได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้มาจากห้องใต้หลังคาแก้วปลอบว่าคงเป็นเพียงความฝันแต่น้ำใสยืนยันว่าได้ยินจริงๆวันต่อมาสมหมายเริ่มเขียนนวนิยายเรื่องใหม่เขารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากขึ้นแต่เรื่องที่เขาเขียนกลับเป็นเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับเด็กหญิงที่ถูกฆาตกรรมในบ้านเก่าริมทะเลสาบทั้งๆที่เขาไม่เคยคิดจะเขียนแนวนี้มาก่อน ในขณะเดียวกันแก้วเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในบ้านเช่นของใช้ถูกย้ายที่โดยไม่มีใครแต่ต้องเสียงฝีเท้าดังมาจากห้องว่างและกลิ่นดอกไม้ป่าที่โชยมาเป็นครั้งคราว น้ำใสเริ่มพูดถึงเพื่อนใหม่ที่ชื่อน้องแก้วซึ่งเธอบอกว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แต่ไม่มีใครเห็นน้องแก้วนอกจากน้ำใส สมหมายไปซื้อของที่ร้านชำในหมู่บ้านและได้พูดคุยกับลุงสมชายเจ้าของร้านลุงสมชายเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังที่พวกเขาเช่าอยู่นั้นมีประวัติน่ากลัวเมื่อ 30 ปีก่อนมีเด็กหญิงชื่อแก้วถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนั้นคนร้ายไม่เคยถูกจับได้และตั้งแต่นั้นมาก็มีข่าวลือว่าบ้านหลังนี้ถูกสิงสถิตด้วยวิญญาณของเด็กหญิง สมหมายตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขารีบกลับบ้านเพื่อเล่าให้แก้วฟังทั้งคู่เริ่มกังวลและคิดจะย้ายออกแต่น้ำใสกลับไม่ยอมเธอบอกว่าไม่อยากทิ้งเพื่อนใหม่ไป คืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับสมหมายได้ยินเสียงเปียโนดังมาจากห้องนั่งเล่นเขาลงไปดูและพบว่าน้ำใสกำลังเล่นเปียโนเก่าในห้องทั้งที่เธอไม่เคยเรียนเปียโนมาก่อนเมื่อสมหมายเรียกชื่อลูกสาวเธอหันมามองด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอว่าหนูชื่อแก้วไม่ใช่น้ำใส สมหมายตกใจมากเขารีบอุ้มลูกสาวขึ้นไปบนห้องนอนปลุกแก้วและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งคู่ตัดสินใจว่าจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ในคืนนี้เลย แต่เมื่อพวกเขาพยายามจะออกจากบ้านกลับพบว่าประตูและหน้าต่างทุกบานถูกล็อกจากภายนอกไม่สามารถเปิดออกได้เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงดังก้องไปทั่วบ้านพร้อมกับเสียงพูดว่าพวกเธอจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นฉันต้องการเพื่อนเล่นและฉันจะไม่ยอมอยู่คนเดียวอีกต่อไป สมหมายและแก้วพยายามหาทางออกอย่างสิ้นหวังในขณะที่น้ำใสยังคงอยู่ในสภาพเหมือนถูกวิญญาณเข้าสิงทั้งคู่ต้องหาวิธีช่วยลูกสาวและหนีออกจากบ้านให้ได้ก่อนที่จะสายเกินไป ในที่สุดสมหมายนึกขึ้นได้ว่าในนวนิยายที่เขากำลังเขียนพระเอกสามารถปลดปล่อยวิญญาณได้โดยการค้นหาของรักของเด็กหญิงที่เสียชีวิตและทำลายมันเพื่อให้วิญญาณได้ไปสู่สุคติเขาจึงพาแก้วค้นหาทั่วบ้านจนพบตุ๊กตาเก่าซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้ในห้องใต้หลังคา เมื่อพวกเขานำตุ๊กตามาเผาวิญญาณของเด็กหญิงก็ปรากฏตัวขึ้นเธอร้องไห้และขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยเธอก่อนที่จะจางหายไปน้ำใสฟื้นคืนสติและประตูบ้านก็เปิดออกเอง ครอบครัวรีบออกจากบ้านทันทีพร้อมกับสัญญาว่าจะไม่มีวันลืมประสบการณ์ครั้งนี้สมหมายตัดสินใจเขียนเรื่องราวทั้งหมดเป็นนวนิยายซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีและทำให้เขาประสบความสำเร็จในที่สุด คติสอนใจ อย่าด่วนตัดสินสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาบางครั้งสิ่งที่เราไม่เข้าใจอาจมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด ความรักและความเข้าใจสามารถช่วยเยียวยาบาดแผลทางใจได้แม้กระทั่งกับดวงวิญญาณที่เจ็บปวด การเผชิญหน้ากับความกลัวและร่วมมือกันในยามวิกฤตสามารถทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคได้ บางครั้งประสบการณ์ที่เลวร้ายอาจนำมาซึ่งโอกาสและการเติบโตในชีวิต